อาจารย์พูดเลยนะครับ ถ้าใครที่มีในส่วนของเส้นวาสนานะ ที่ตั้งขึ้นจากเส้นชีวิต อันนี้เส้นวาสนานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ตามนี้เลย ให้คุณสังเกตเส้นนี้นะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรได้ด้วยตัวเองครับ และมีความสามารถโดยเฉพาะทักษะส่วนตัวเฉพาะด้านเฉพาะทางสูงมาก เช่น บางคนนะ ถ้าทำอาหารนะ ก็เป็นคนที่ทำอาหารเก่งมาก บางคนเป็นช่างนะครับ ช่างทำผมเสริมสวยช่างภาพ เพราะว่าคนที่มีในส่วนของเส้นวาสนาตั้งจากเส้นชีวิตเนี่ยเขาจะมีความถนัดเฉพาะด้านเฉพาะทางครับ และส่วนมากเนี่ยงานที่เขาทำเนี่ยมันเป็นงานที่ทำแทนกันไม่ได้ครับ ต้องทำด้วยตัวเองนะครับ คนที่มีเส้นลักษณะพวกนี้ส่วนมากจะเริ่มต้นจากศูนย์นะ ก็คือความไม่รู้อะไรเลยนะครับ ยิ่งถ้าได้ในส่วนของเส้นสมองนะ แล้วมันไปเชิดนะครับ อยู่ใต้เนินพฤหัสแบบนี้นะครับ โอ้โห อันนี้ยิ่งเหมาะกับงานที่ต้องเรียนรู้อะไรด้วยที่ตัวเองนะครับ เป็นคนที่ชอบค้นคว้านะครับ ชอบเรียนรู้ชอบลองผิดลองถูกด้วยก็ได้ คนที่มีเส้นวาสนาเนี่ยนะครับ ตั้งจากเส้นชีวิตแล้วก็เส้นสมองเชิดไปที่เนินพฤหัสเนี่ย เป็นคนที่ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง เช่น กึ่งๆจะเป็นครูพักลักจำบางทีคุณอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างเล็กๆน้อยๆคุณก็เอาไปต่อยอดนะครับ เช่น สมมติว่าคุณอาจจะทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ อาจจะเคยไปเรียนมาบ้าง แต่คุณก็สามารถพัฒนาสูตรให้เป็นในส่วนของรสชาตินะครับ ในแบบที่ตัวตนของคุณก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบฉันเรียนมาแบบนี้ฉันก็ต้องทำตามนี้ ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นนะครับ adapt apply ได้ตลอดนะครับ เป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จในส่วนของการงานนะครับ และมีความคิดที่ค่อนข้างแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร แต่ข้อเสียคืองานบางอย่างมันทำแทนกันไม่ได้นะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะมีลูกน้องคุณก็มีได้ครับ ช่วยหยิบจับนู่นนี่นั่น แต่คุณให้เขาทำแทนคุณไม่ได้ เพราะจะไม่มีใครทำดีเท่ากับคุณลงมือทำเอง และคุณก็ไม่เชื่อใจด้วยว่าใครจะทำดีเท่ากับคุณทำเองด้วยครับ